น้องไผอันนี้นะพินมาใหม่ดู แม่นอยู่ว่าปะนางนะ
ฮะ
แม่นอยู่บ่นี่
แม่นว่าจ้ะ
คนใหม่วะจ๊ะ
เออคนใหม่
<laughs> ป้าพี่น้องไอ้เนาะคืองามแปลกๆแถมมื้อนี้
ฮะ ใช่
ไผสิมาหามื้อนี้นะ
ก็คือบ่มีนะ
บ่มีบ่
แม่น
ยันว่าเวลาใส่บ่ได้เครียดเฮา
ก็คือบ่มีนะ
เอา พี่น้องเวลาอันที่ว่าเฮาบ่ได้ไปเนาะหมายความว่าคือว่าบอกให้ไปแต่ก็บ่บ่ว่างหันนะ
เนี่ย
ยันว่าคำว่าตัวเนาะก็ยันบามาแล้ว โดยเอามานางไงเนาะเจ้ากะอายุดีมีแห้งนั่นแหละเนาะอายุนำลูกน้ำเต้าด้นๆแล้วก็เป็นหมโพหมไส้ให้ลูกให้หลานเฮาก็เว่าบ่เก่ง
อ่าอันนี้เจ้าก็เดินทางอย่างยังก็ปลอดภัยเหตุอีหยังราคาอีหยังก็ให้ไปจิตถุงเครื่องเด้อล่ะเอ้ย
เลย โดย
ป้าบ่ได้โกรธบ่ได้เครื่องหยัง
โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะมาอยู่เตาถ่านพี่น้องเอ้ย โดยเนาะมาแวะหาแม่ตู้กับป้านางพี่น้องเพิ่นอยู่ เพิ่นนั่งอยู่นำกันนี่แหละพี่น้องจะพากันเฮ็ดหยังเนาะ น้องลาตี้กะบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยมาแต่สงพระอันหรือว่าฮดพระนี่แหละเนาะ ก็มาแล้วก็เลยแวะมาหาทางป้านางเพิ่นพี่น้องก็บ่ได้มาหาหลายมื้อแล้วเนาะโดย กะทางแม่ตู้เพิ่นก็อยู่ นั่งหลิ่นพี่น้องเอ้ยนั่งเย็นเนาะ เดี๋ยวก็สิไปหาทางป้าเพิ่นเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะสองคนกับแม่ตู้ โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้บรรยากาศกะ บดบดพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มายามแรงๆหน่อยหนึงเนาะโดยเอาสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
ป้าคือว่าใส่แว่นงามแถมมื้อนี้ บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่
บ่ติดต่อ
สวยขึ้นคาน
เออ
สบายดี
ว้าพี่น้องเอ้ยเนาะไผอันนี้นะพินมาใหม่ดู แม่นอยู่ว่าปะนางนะ
ฮะ
แม่นอยู่บ่นี่
แม่นว่าจ้ะ
คนใหม่วะจ๊ะ
เออคนใหม่
<laughs> ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะคืองามแปลกๆแถมมื้อนี้
ฮะ
คนใหม่
ใช่
ไผสิมาหามื้อนี้นะ
บ่มีได้ล่ะ
แม่น
เออ
ตัวบ่จ๊ะ
มีแต่แด้นี่
<laughs> บ่
กะละตีนี่แหละมาหาป้า
แต่งโตวงามในพี่น้องมื้อนี้ผมก็สีหยังก็ออกสีทองๆเนาะ
ไม่ใช่สีทองเขาว่า
สีหยังก็ น้ำตาล
สีน้ำตาลก็ไม่ใช่
สีหยัง
สี ดอกผักปังกับโบแมน
อืม
อืม
งามแบบเป็นพิเศษเลยมื้อนี้
ฮะ เขาว่าสีหยังนะ
นี่
จำไม่ได้วะ
แม่ตู้ก็มาหลินนำ
ตอนตอนไปซื้อ หมดก็หลายหลายอะ
อืม
อืมหมด
ไผไผยอมให้เจ้า
ฮะ ลายใหญ่
อืม
ลายใหญ่จับหัวมันหยอมเลยวัน
น้อง เห็นอยู่ในนี้เลยกินซะ
กิโลส้มสม
บ่ได้ไปวัดไปหยังบ่จ้ะนะ
บ่มีแขงมีขา
เด้ <laughs> สองอันสามอันผม
บ่มีแขงมีขาหมูไปแซ่บๆเลยบ่ได้ไป
จองอันแน่เลย
แม่ตู้แห้งแล้วเนาะแม่ตู้เนาะ
โอ้ยมีตู้แห้งแล้ว
แม่ตู้เนี่ยไปบ่ได้เพราะว่าเพิ่น
ไปไม่ได้แท้มีตู้
บ่ได้อันนั้นพี่น้องเอ้ย อืม
ใครแน่ละตีได้ไปส่งพระส่งหยัง
แม่นได้ไปส่งแล้ว
เต
อะยังอีกสองมื้อพุ่น
ว่า
มื้อได้สิไป
นี่สองมือติ
อืม
ที่ได้ไม่ไปนำบ่
ไป ไปส่งสามวัดแล้วนะ
เด้ โอ้ เจ้ายังได้สามวัดข่อยวัดเดียวข่อยยังบ่พอบ่เห็นอยู่
<laughs> อืม กินข้าวกับยังปะนางมานี่
กินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เขาใส่
อืมโดย
โอ้แถวตักเอาน้ำในเด้อแกงหน่อไม้ฮะ
แกงน้ำใหม่ยังบ่นางน้ำใหม่ทงบ่
หน่อไม้ไหลคือข่อยไปหา
อ๋อ
จงไว้ให้ข่อยจังหน่อยก็ได้ดอก
เอาไปหาใช้ปะนางคือได้หลายแท้
แค่นี้แหละไปหาแหย่ไข่มดแดงนำ
บ่ บ่นะคะบ่แปลกหยังนะเดี๋ยวนี้หน้าขาวขึ้นลายแห้งเลย
นี่
<laughs> งามเด้อพี่น้องไอ้มื้อนี้ <laughs> งามเลยพี่
นี่ละคนบริจุดทาน
คนบ่ได้จุดถ่านแล้วงามบ่
เออนั่นจุดทานลองเบิ่งว่าดำปี้เลย
งามแท้มื้อนี้พี่น้อง <laughs> บ่มีแนวบ่มีแนวสิว่าอำเจ้าแล้วก็ย่องงามเอาซะเนาะ
เอ อย่างรอด
เอามารีบเฮานะใส่ถุงก่อน
บ่มีเงินให้ ฮะ
เอามาใส่เลย
เอ้า
เอาบ่รีบมันบ่มีเงินให้ก็อย่านะย่องซื่อบ่อยากได้ดอก งามพี่น้องไอ้เพิ่นมื้อนี้ อันไปหาหน่อไม้ตั้งแต่ตอนได้ปะนาง
เมื่อเช้านี้
อืมโดย ปีใหม่เนาะกินนี่เอาน้ำมาหดเพิ่นแล้วพี่น้องบ่ไปหดผักบ่เป็นหยังดอก
ไป
<laughs> เอาน้ำมาหดแล้วทอใส่
เออ
<laughs> แม่ตู้ก็บ่ได้ไปนะแม่ตู้เนาะ
บ่
อืมแว่นทางยายเพิ่นผากไว้ให้เนี่ยค่ะ
แม่
แว่นว่าผากเพิ่นลืมเพิ่นก็เลยให้ซะวะ
และอัน เว้นใหญ่กว่ากว่าหูดังเนาะแม่เฒ่าระวังมันหลุดลงมาใส่ข้างเลย
ดังบ่มีคือเฮานี่แหละ
แว่นใหญ่กว่าแว่นน้อยก็มีอยู่แล้ว
โดย เอาไปดัง
ฮะ
บ่ได้จูดเลยบ่ทานนี่จูดอยู่บ่
ป้าจุ๊
อืม จูดแต่มื้อจูด
หาก็ได้หาก็ได้สองคืน
จูดมื้อใดล่ะ
ละ
อืม
ก็เลยว่างก็เลยจูดไว้
โดยจูดไว้หั้นแหละบ่เป็นหยังดอกเนาะ เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกพี่น้องบ่จูดแฮงบ่ได้กินแหละ
บ่มีแม่บ่มีแม่ใหญ่เลย
อืม
มันจะแม่น้อยจุด ไม่อันขัวสวนหั่นเด้
อืมโดย
แกมาแต่พุ่นแล้วก็มาจูด
เอาแป้งมาทาให้พี่น้อง แป้งเด็กคักแน่ ไปใช้บ่แล้วจะลูบออกบ่ จะเช็ดออกบ่
เออมันมันก็เขาเหนือเลย
อืม
มันห่อนแม่เบิ่งเลยหนานี่
งามได้พี่น้องมือ
แดงจึงปึงอยู่
ไปลอยเลย เอาบ่มีอันเอิ่มบ่มีไผมาบ่มื้อนี้
บ่บ่เห็น
อืม
อ่านป้าบนเรากับเมื่อเฮือนให้ลูกคดอยู่เฮือน
อืม เมื่อฮดอัน น้ำขี้เหม็นบ่
แม่
โดย ว่าเพิ่นก็บ่ได้ออกมาพี่เนาะ อ่ะ
แรกแล้วก็ออกมาแล้ว
แม่เฒ่า ยามแลงนะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นอ่าช่วงสงกรานต์เนาะปะนางเนาะ
แม่
อ่าไผกับภาคพี่น้องเอ้ย
เขา ได้กระชักผู้ใดก็
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่คือไว้ทีหลัง
ผู้ใดก็อยู่น้ำลูกน้ำเต้า
อืม อ่ะ เอ้ยอันนี้เพิ่นบ่ได้มาหาป่ะจ๊ะ
ไป
เบลลี่เพิ่นมาหาเจ้าอยู่บ่
บ่ บ่มา
บ่แม่นสิมามื้อนี้บ่จ๊ะ
เฮาบ่แม่นแม่เขา
อืม แม่นำกันหั้นแหล้ว
บ่
<laughs> อย่าน้อยใจ
โอ้แม่นแม่เขาเขาจะมาหาเขาอย่าง
สุดท้ายเป็นลูกเจ้าคือเก่า บ่เลี้ยงก็เป็นแม่ในซะ
เออน้ำคือหาเจ้าคอยก็คิดไปสั้นแล้ว เขาบ่ยอมรับเขาก็สร้างเขา
นอกจากว่าเฮาสิบ่ดีนำเพิ่นเนาะ แต่ว่าเจ้าก็บ่ได้นำ
เขาก็ไม่ได้เลี้ยงเขา
บ่เป็นหยังดอก
อืม
ไม่ดี
เขาไม่ได้เลี้ยง
ขอไม่ดีก็แล้ว
อืม
เฮาก็บ่ได้เลี้ยงอีหลีเนาะปะนางเนาะบ่มีสิทธิ์เถียง <laughs> บ่บ่เป็นหยังดอก
มีสิทธิ์เถียงเขาไม่ได้เลี้ยง
เห็นอะไรซะ
อืม
อืม ก็ได้ยินว่าไผสาสิมาไอ้ร่วงบ่
นี่มันสั้นแล้ว
อ๋อ
จะเคยสีมาหรือเปล่า
ยังสองมื้อพุ บางทีเขาจะไปลิ้นเด้มื้ออื่นมื้อฮื้อเด้ ยังอยู่ วันที่สิบ
ไม่เลิกเลย
วันที่สิบแปดพู้นสิบเก้าพู้นเขาจะเลิกนะลิ้นไปทุกมื้อ
เลิก เลิกกันใด
แม่นลิ้นทุกมื้อ
เขาก็ลินนี่แล้วแม่เฒ่าสองคน
ก็ลิ้นแบบนี้แหละนี่ก็แบบว่าบ่ได้ไปไสหั้นนะพักผ่อนอยู่เรือน
อืม
อืมเป็นตู้ก็กินข้าวนำเพิ่นนี่บ่มื้อนี้หรือว่ากินอยู่เรือนบ่เจ้า
กินนี่แหละก้อยปลา
กินน้ำ เออ
อืม
กินนี่ได้ก้อยปลาพี่ลงนองเลย
อ๋อ
บ่แม่นก้อยปลาก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง
ก็ไปสอนอยู่ไสปะนาง
นี่สอน
นั่น
ในน้องนี่บ่
แม่
อืม
แม่น้องคุณเขาสอน
โดย มื้อนี้อันแบบคนบ่เผาถ่านนี่งามขึ้นแฮงอีหลีเนาะ
งามอยู่ก็บ่ได้ออกแดดออกแรง
<laughs> เว้าอีหลีเนาะปะนางเนาะถ้าว่าเราบ่ได้เผาถ่านตลอดนี่ก็สิทรงสิเกลี้ยงอยู่หั้นนะ
เออก็แม่น่ะเก่ง
อืม
แต่เก่าโอ้ยเว้าอีหยังน่ะเรามีแต่สิวได้ พอเราตากแดดแล้วมันความร้อนเนาะมันอันน่ะใส่อะนะ
แม่
อืม
ซุมื้อนี้ยังแหลแล้ว
เฮาก็บ่ได้อันนั้น
โอ้ยาหึงแล้วมันยาเล่
อืมเฮาบัดเป็นเป็นคนดำซ้ำติแฮงแฮงซ้ำเติม แต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าเงียบๆอะได้อันที่ว่าเพิ่นบ่ให้จูดถ่านหั้นนะ
อืม
เงียบเลย
เพิ่นก็บอกซื่อๆหั้นแหละเนาะ
ก็ก็ก็ผู้จูดก็จูดอยู่
แม้ว่าเฮาสิเซาเพิ่นสิกินหยังซั้นเนาะ
ก็ผู้บ่ แม่น เขาก็ต้องลดอีกแล้ว
จูดจนแบบเพิ่นบ่มีไม้อีหลีหั้นแหละจั่งเซา
อืม
มันไหน
ตอนนี้ก็ยังมีไม้อยู่
แต่ว่าแม่เฒ่าซื้อมื้อเช้านี่ก็ลดละแสนบ่
อืมเจ้าซื้อพื้นรถละแสนพู้นบ่
อืม
แพงเนาะ
แพงนะ
นี่เซนมันมีตัดเท่าไรกระชูงก็
โดย
มันหึนเนี่ย
ไม้มันหายากมันก็บ่ว่าเพิ่นดอก
ไม้มันบ่มีบ่มีไม้
อืม
อืม
ตะกี้มันมีไม้เด้ เดี๋ยวนี้ไม้มันก็บ่บ่มีอีกหนึ่งก็เป็นสวนเป็นหยังเขา
โดย อืม อืมโดย ก็ถ้าว่าไปไปตัดไปหยังก็เพิ่นให้หั้นแหละเนาะ
นอกแต่ว่า เขารู้จักกับเจ้าของสวนเขาเขาอนุญาตให้เขาก็ได้
อืมโดย
ขึ้นวางแล้วคือไปตัดเธอ
จะว่า
มันอัน เพราะว่าฝนตกยิ่งสิเผามันดินมันคือแดดมันแดดมันมันแดดอันนี้ล่ะ
แม่นแม่น
อีหน้าก็มัน บ่มันมีพังมันแข้งแดดนั่น
อืมโดย
ตรงนี้มันแข้งควัด
แม่นมันมันแดดหลายก็บ่ดีเดะ
อืม
อันเพิ่นสิว่าจั่งใดว่าเพิ่นเว้าว่าสมองเราน่ะ
นี่นะ
บ่แม่นว่าเฮาสิทนทนได้หั้นนะ
อืม
มันก็สิเป็นไข้บ่สบายหั้นแหละ
เออ
บอกให้เพิ่นพักผ่อน ยามเฮ็ดจังเฮ็ดเนาะป้านางเนาะ
แล้วมันก็พอนที่ก็
มันแดดหลายก็บ่ไหวเด้
นี่ป้าก็หป้าก็หดไว้ให้นะ
อืม
ว่าได้เปิดแห้งเลยค่อยๆเพราะว่า
มัน
เลย
มีมันมีแต่ไม้ตาย ค่อยเปิด
มันมีควาดคือเฮาได้ เมื่อเช้ามันมีควาดเช่เห็นไหมมีควาดเธอ
อื
ให้ผมมันยังควาด
ม เลย
แดดมาแดดโอ้ย
<laughs>
ก้อยว้าวอีเนี่ยมันใจกระแดงแดด
ถ้าตายก็แต่งแดด
ตายตายตายก็ได้
เลย
มันบ่แม่นว่าตายก็ได้แดดเด้ เออ
เดี๋ยว
มื้อนี้ก็
เราอยากเมียเฮามือก็มีมือ
<coughs> อันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่กระทะแม่ตู้แล้วเนาะแม่ตู้เนาะ
อืม
อันฮดฮดได้อยู่ตี้ฮดตีนเจ้านะ
ได้เยอะ
ได้เนาะแต่ว่าผูกแขนเนี่ยบ่ได้ ก็สิมาส่งเพิ่นจังเล็กจังหน่อยพี่น้องใช้ผูกแขนก็บ่มี
ลงเลย
เพราะว่าก็สิพอดีเพิ่นผูกบ่ได้เลย
เดี๋ยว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 ข่อยข่อยยังอยู่ในเสียงหมู
เสือกยังเสือกหมู
ว่าหยอกกันเด้อ
น้ำเอามาแต่วัดน้องอันก็ดีอยู่กินนี่นะไปไปฮดใส่ล้างปะนางเลยเลยเบิดไปหน่อยหนึ่งปะนางจับให้เฮาก่อนเดี๋ยวสิฮดแม่ตู้ก่อน แล้วสิอยู่ทางใดแล้วบัดนี้เบิ่งก่อนเด้อ
พี่มาทางพี่
บ่เห็นเฮานำ เอาเบิ่งมื้อนี้กับพี่น้องเลยเนาะ มาฮดสงแม่เฒ่าจังเล็กจังหน่อยก่อน เห็นเฮาอยู่บ่
บ่อยากเห็นปานใด
มือกล้อง อืม เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็อะไร อยู่ยากแท้ ผมมาพี่ก่อนนะ เป็นได้ปะนางว่าบ่เป็นได้
อ่ากะเว้า
ว่าบ่ได้
อืม
นี่กะมาขอบุญขอคุณนำแม่เฒ่าเนาะ กะอ่าให้อยู่ดีมีแห้งนำหั่นแหละมาฮดทรง โดย
คนชงกะเอออยู่ดีมีแห้งเด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้งคือกันหั่นแหละแม่ตู้เนาะอยู่นำลูกนำหลานดนๆ
อืม เออตลอด
โดย
เป็นหมโพหมไส้
ปลอดภัย
แม่น
ให้ลูกให้หลานเด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้งหั่นแหละ
ไปโหดกะ
อืม
จงแม่ตู้ก็เฮาอยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยเด้อ
โดย แม่ตู้ก็คือกันหั่นแหละเนาะ
เฮ้ยเนอ เฮ้ยเนอลงเจอกะเฮาอยู่ดีมี
เอามือจะมาก็ได้
อืมอยู่เหนือลงเตอเออมีหอเตอเด้
แห้ง อืมเฮาอยู่ดีมีแห้งปลอดภัย
โดย แม่ตู้ก็ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่น้ำลูกน้ำหลานดนๆเป็นหมโพหมไซให้ลูกให้หลานเนาะ
กะ เออ ไปหาเงินหาคำกะหาสิ่งใดก็คือได้สิ่งนั้นเด้อพี่เอ้ย
โดย สาธุ โดย
เฮาอยู่ดีมีแห้งปลอดภัยอ่ะ
กะเฮากับแบบนี้แหละเนาะ พี่ <laughs> น้องเอ้ยเพราะว่ามาหาแม่ตู้เพิ่นทุกมื้อหั่นนะตอนแรกก็ว่าสิพาผู้วงมาอยู่เฮาว่าเพิ่นค่าอยู่เฮือน
อืม อืม
ก็เลยมาโพสต์เพิ่นก่อนว่าจักเล็กจักหน่อยแม่ตู้ยังบ่ได้ถึงน้ำจักดีซ้ำเนาะบ่ได้ไปไส
บ่ได้ไม่ไปเฮือได้
อยู่ในเตาถ่าน
อยู่เฮือที่นี่แหละเฮือนี่แหละ
โดย ก็เลยว่ามานั่นพอดีบ่ได้เอาสายผูกแขนมาปะนางเอ้ยเอามากับผูกบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเข้าอันศาสนาอันนี้เนาะ
นะพวก
แม่นเพิ่นบ่ให้ผูกแขน โดย มามาทางปะนางเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> เอาอีกก่อนปะนาง
อ้าวแล้วแล้ว
จะได้จ้ะ บ่ฮดฮดอีกฮดอีก
เฮาแล้วแล้ว
บ่คัก
มีหยังอีก
เอฟซีเพิ่นบ่เห็นเด้
นั่นน่ะ เต้เต้โอ้ย
เดี๋ยวว่ามาฮดแต่แม่เฒ่าบ่ฮดปะนางปะนางเฮากับเจ้านะผิดอิหยังกันอยู่บ่
ฮะผิดแล้ว
จะเอาอภัยให้เฮาเด้อ
ยำใส่อีหยังก็บ่ได้
อภัยให้เฮาเด้อ เฮาย่านบาป เอ้ยพี่ดอกไอ้เบิ่งตั้งมุมกล้องก่อน ให้ให้ท่าอยู่บ่เลยแป้งใส่หน้านี่ท่าได้อยู่ติ ได้บ่
อ่าเห็นว่าหมาก็เดี๋ยวล่มเด้อ
บ่บ่ล่มติเหรอ อ้าววันนี้เนาะ <laughs> ปะนางได้บ่แม่นแม่เฒ่าเลยเนาะ <laughs> หายเกินแม่เฒ่าหายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ทางปะนางเนาะเจ้าก็ยังบ่ทันได้ไปไสซ้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่เตาถ่าน เพราะว่า อันสิว่าจังใดรถก็บ่มีเนาะแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยยากโอ้มาก็ได้
เด้อ
ไปก่อนเนาะ รถบ่มีแล้วก็บ่มีบ่มีแข้งขาต่อไป
มีเสียงกันต่อไป
มีแต่แข้งแม่ปัน
หมาก็ได้ คือมานั่นแท้ สิว่าจังใดวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็มาโฮสก็ขอบุญขอคุณนำปะนางหั่นแหละแบบว่าบางทีเนาะเว้าเครียดหยังกันอยู่บ่กับเจ้ากับเฮานี่เคยอยู่บ่เลยมีอยู่บ่
อืม ก็คือบ่มีนะ
บ่มีบ่
แม่น
ยันว่าเวลาใส่บ่ได้เครียดเฮา
ก็คือบ่มีนะ
เอาพี่น้องเวลาอันที่ว่าเฮาบ่ได้ไปเนาะหมายความว่าคือว่าบอกให้ไปแต่ก็บ่บ่ว่างหันนะ
เนี่ย
ยันว่าคำว่าตัวเนาะก็ยันบาปมาแล้ว สิสิว่าสิมาให้เจ้าอภัยโทษให้
<laughs> เออ
โดยเอามานางไงเนาะเจ้ากะให้อยู่ดีมีแห้งนั่นแหละเนาะให้อยู่นำลูกน้ำเต้าด้นๆแล้วก็เป็นหมโพหมไส้ให้ลูกให้หลาน
เออ
ให้อายุมั่นขวัญยืน ก็เป็นหมโพหมไส้ให้เฮานำหั่นแหละ โดย
เด้อ
อันที่ว่าเฮาเว้าบ่ม่วนหรือว่าเว้าบ่ดีนำเจ้าก็ให้อภัยให้เฮาได้ โดย ก็บ่มีหยังหลายแหละพี่น้องเนาะเฮาก็เว้าบ่เก่งโดย
อ่ะอันนี้เจ้าก็เดินทางอีหยังก็ปลอดภัยเหตุอีหยังราคาอีหยังก็ให้ไปจิตถุงเฮืองเด้อล่ะเอ้ย
โดย
ป้าบ่ได้โกรธบ่ได้เคืองหยังป้ายกโทษให้เรื่องอีหยังผ่านมากะ ขอโทษขออภัยหั่นล่ะยกให้กัน
โดย คือกันเนาะเพราะว่าบางทีพี่น้องเพิ่นก็ว่าว่าจังใดอันนี้
โดย
ปีปีเก่าผ่านไปเนาะปีใหม่เข้ามาก็แบบว่าบางทีเฮาเคยเว้าอิหยังให้กันบ่เข้าใจกันหั้นนะเครียดให้กันก็บาเวรเนาะ
โดย อืม โดย
ก็แบบอันนี้ก็ผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ป้าเพิ่นบ่ได้เครียดอิหยัง
<laughs>
คิดไปเองว่าจังอันนี้
เฮ้ย เออคิดไปเองป้าบ่ได้เครียด
โดย อืม
อืม
ก็เรียนว่าเนาะเวลาเฮาอันนั้นหั้นนะก็เครียดให้กันบ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ย ปีใหม่ปีเมือนเนาะสิว่าจังใด
เด้อ
มีมีแป้งนำได้บ่เอาอีกบ่ แป้งเล็กข้างแน่พี่น้องก็จะเอามาหยอกคนเนาะเอาซื้อมาข้างแน่เดี๋ยวนี้ โดย กลับมาเตาถ่านพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้เอาทรายผูกแขนอิหยังมาซ้ำปานนั้นเอ้ย
อืมก็บอกเป็นหยัง
ยังสองมืออยู่ดอก
โดยเออ
มีโอกาสสิแวะมาอีก เพราะว่าต้องผูกแขนมัดแขนหั่นแหล้วเนาะปีใหม่
ป้าก็ไม่ได้ไปใช่แหละป้าก็อยู่ที่ละก็ไม่เฒ่างอมงอมอยู่
อืม เลย
อยู่ชงคนที่งงแงบอยู่โอ้ย
ทางแม่เฒ่าก็อยู่แม่เฒ่าไอ้เนาะ
เลย
อยู่น้ำลูกน้ำหลานแถวนี้แหละ เฮ็ดจังได ไปไสมาไสก็ยาก
แม่นรถลากกับไปเฮาก็ย่านคือกันรถมันหลายคุมื้อ
อืมโดย แม่นหลายหลายแต่ปะนางซุมื้อนี่นะคนบ่หลายหากบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
แม่
มีแต่เกิดอุบัติเหตุหลายหลาย
เฮาเฮาได้ยินข่าวอยู่หันข่าวอยู่นี่อยู่
อ่า <coughs> ทางเซโนแล้วก็คนตายได้วางวางลังๆนี่ รถอนาตามใส่กันนะ
อยู่ไสบอก อยู่อยู่หลักสิบหก
อ่าลักเสาหก
หลักสิบหกบอก
แม่น
เอาบัด
อ่าแถววิทวิทวิทอันนี้ขึ้นไปหน่อยหนึ่ง มันหลุมเซโนลงมาค่ะดิ อันรถอีหยัง
อัน อันนี้หลักสิบสองมันบ่ข้ามไปหา
แม่น
เออก็อยู่พุ่นแล้วสิเบิ่นโรงงานยาสูบไปพุ่นบ่
อ่าประมาณนั้นแหละใกล้ใกล้โรงงานยาสูบไปอีก
บ่
เพราะว่าสิฮอดเซโนแล้วเด้
อ๋อ
คนบ่แม่นตายสองบ่หรือผู้เดียว
เพราะว่าตายคาที่เพิ่น
ตาย ตายคาที่เลย แบบว่าซุปีนี้นะเฮาน่ะไปในเมืองอะนะเฮาไปโรงหมอเด้เฮาฮู้บ่ได้มีหยังหลายได้รถก็บ่ได้มี หากบ่ฮู้ว่าเป็นนำหยังเดือนบ่ดีบ่เนาะ
อืม
อันเดือนนี้นะเพิ่นว่าว่าอิหยังลงมานั่นบ่ บ่ให้คนนุ่งสุดแดงอิหยังไปลิ้นหั้นนะ
อืม
แบบว่ามันสิมันกินคนหั้นนะ
เออก็แม่นะเป็นเฮือนนุ่งชื่อเครื่องแดงเด้
แม่น กับว่าลงน้ำอิหยังนี่ระวังที่สุดไปลิ้นหม้องมีน้ำหั้นนะ
จักคือบุคอยก็ลืมนึกยุ่งมากินเลยบนแนวเลยละ
นกยูงบ่แม่นบ่แม่น
แม่น
บ่แม่นนกยูงจะอีหยังแหละ
อืม
แบบว่ารถบ่ได้หลายได้เฮาไปกะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยังบางทีก็ล้มเองอิหยังบ่ฮู้ก็เจ็บ
เดี๋ยวนั้นแหละ
อืม
แม่นหลายคนแฮง ก็มีแต่ไปเลาะแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยวนเวียนมาทางเตาถ่าน
ก็ดีล่ะอย่าไปไกลก็ย่าน
<laughs> เลย บ่ได้ไปย่านพากันอยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้ก็
สิว่าจั่งใด
ดีอยู่
อืมเฮาจังบ่อันนั้นแน่เนาะ <laughs> อืมนี่ก็พอดีใครแต่มาเจอปะนางพี่น้องเอ้ยมาบ่เจออันนี้แล้วแล้วเนาะ
คะแนนแค่คือแต่เก่าอยู่สวน
เลย
มาก็บ่เห็น
มาก็บ่ค่อยเห็นพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็มาเตาถ่าน จูดถ่านนำเนาะปะนางเนาะ จูดก่อนว่า ซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหละ เฮาสิอยู่หรือสิซื้อบ่เฮ็ดหยังก็
พอในเฮาบ่อยู่อันเฮาบ่จูดเฮาก็บ่มีแนวกินเลย
เนาะ สิเอามาได้ไสพี่น้องเอ้ย อืม
อันเฮ็ดน้ำให้เฒ่าขายถ่านอันขายเตากินนี่ก็ยังหมดแล้วบ่
โดย
เอามาได้ชื่อ
เอามาแต่เช้า
เออหมดเลย
ขายขายน้ำกินน้ำเนาะ
ใจน้ำกินน้ำค่อยเด้
อืมโดย
ทุนหายกำไรหมด
กินหายกำไรเม็ด
อืม
มีแต่แนวอันนั่นแหละติ
แม่นทุนหายกำไรหมด
ถ้าเฮาขายแล้วแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังนี่แห้งแล้วอีกแล้วติ
แม่นแห้งบ่มี
สิเอามาได้ไสเนาะ
แห้งบ่มีแนวกินอีกสับ
อืม
ขายให้ชิเธอชิชอบเธอละห้าชอบนะเธอละห้าชอบ ปันเบได้ชงไม่รู้
โดย
อืม
อีน่าห้าชิปค่อยเอาแชนนึง
เออ
อีน่า
อืม
ไปโบสถ์ว่านี้กะ
โดย
ช้ารถกับเม็ดเลยเด้
เพราะว่าเพิ่นเข้าศาสนาอันนี้เนาะก็ต้องไปทิศหนึ่ง
ที่เฮา อืม
บ่ไปเพิ่นลูกบ่เซาพี่น้องเอ้ยเนาะอิหยังหลาย
ที่ไปพัด
แล้ว
อย่าง
ด้านนั้น
เราไปบัดนี้ล่ะคือเราไปวัดแต่คือเราไปวัดนั่น
เออ
อ๋อ
วันอาทิตย์บัดเป็น วันพระเขาเฮาบัด
โดย
ห้องวันพระเขา
วันพระก็คือวันพระเด้
ช่วงนี้ปะนางบ่ค่อยตากแดดพี่น้องเนาะงามขึ้นเป็นกองเลยเด้ <laughs> หน้าขาวเป็นแว่นอยู่
อันก็ อาจารย์ที่เดินเว้าชนะ
หืม
อีน่าก็โหยุ่งอีละ ว่า ไปบวิหารก็นั่นไปเทว่าเห็นมันเอาหัน เจ้าที่จะไปคู่มือคู่ทิศนั่นแหละมันหามันยากน้ำเงิน
โดย อยากนำเงินนะติหมุนเงินบ่ทันเนาะ
แม่น
อืม
สิไปถูกเถื่อผัดสิเอาเงินมาใช้จ้างรถ
เอาเงินมาที่ใช้เหรอ
บ่มีเงินจ้างรถนั่นแหละ
มีเงินจังโลด
เจนกนางแสบดากเนี่ย
อืม
อืม มะม่วงก็แซ่บๆหวานแท้มาใช่
หวานน้ำตาลก็หวานเนี่ย
บ่เฮาเฮากัดนี่มะม่วงนี่ อืม
เอามาแต่เฮือนสะแหละ
อืม
เอามาแต่เฮือนสะแหละบ้านนะ
จะมาหดชงแล้วบ่เชียวก็ดี
ฮะ
ใช่
อีตีจะมาหดชงแล้วบ่เชียวอีกจะหึง
อืม
ไปชงแล้ว
หดแล้ว
หดแล้วบ่
อ่า
ชงจะมา
จะมือก่อนแล้ว
อืม
ผู้ใด
ไม่ถามแหละ
ไม่เท่ามันนั่นแหละ
อ๋อ
หวานบ่นางเอ้ย
ว่าเนี่ย
มึงแม่ น้องมาก็อยาก
อันนี้มันอันนี้มันบ่อนั่นมันบ่ท่านได้กรอบมันกรอบ
อืม
มันเป็นมะม่วงมันเด้ทีนี้มันกรอบมันเสียน่ะ
เนาะพี่น้อยเนาะมื้อนี้ก็แวะมาทางเตาถ่านเนาะ เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปก่อน <laughs> มาก็เจอแม่ตู้กับป้านางนั่งอยู่นำกันพี่น้อย ก็พอดีมาหดมาทรงจักเล็กจักหน่อยเนาะน้ำในวัด
อืม
อ่าเอาน้ำอยู่วัดมาเลยพี่น้องเอ้ยจังหมัดเงินบุญมีเนาะมีโชคมีลาภได้ป้านางบัดนี้
แต่ว่าบ่เคยซื้อเลข
<laughs> บ่เคยซื้อเลขบ่ว่าก็อย่าดอกถือเลขนะเพราะว่าเราบ่ได้เคยซื้อเนาะ
แต่ว่าไม่โชค
แม่น่ะ
มันถือมันเป็นไปบ่ได้ที่ถือเลข
แต่ว่าไม่โชคแต่แน่ว่าแน่ว่าไม่โชคเงินนั่นแล้วก็โอ้ยคือบ่เคยถือซื้อเลขว่ะ
อืม
แม่เท่าอยู่ไม่เคยชื่อเลย
โดยเอาสบายดีเด้อป้านางเด้อ
โดยสบายดี
โดยเอาสบายดีแม่โต้
บายดี
โดย มื้อนี้ก็แวะแวะมาทางเตาถ่านพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็พอดีมาขอหดทรงทางป้านางแล้วก็แม่ตู้เพิ่นปีใหม่เนาะครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งค่ะแหละเนาะโดยเอาจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจากคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ